การที่ยาวมากสองบรรทัด นะ ก็ ขอให้ท่านได้ใช้ ดุลยพินิจนะครับดูความสามารถของพี่น้องชาวบ้านโนนสำราญนะครับที่ ได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนาน นะครับเคยได้ต้อนรับ ท่านนายกรัฐมนตรีเคยมาที่นี่แล้วก็มี กลุ่มหลายกลุ่มนะครับก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่ก็มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับ กรรมการหมู่บ้านของบ้านโนนสำราญซึ่งถนนนี้ก็เรียกบ้านถนนสายยาว นะครับมีอยู่ 4-5 บ้านนะครับที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำงานพัฒนาหมู่บ้านท้องที่ของตนเองอย่าง ต่อเนื่องแล้วก็สอดคล้องกันนะครับก็เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้รับ การ ชี้แจงหรืออธิบายจากท่านประธานคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพิจารณานะด้วยความ เที่ยงธรรมแล้วก็หวังว่า ชาวบ้านโนนสำราญคงจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นไอ้เกาหลีหรือเปล่า นะ ก็ไม่รู้ว่าขอให้ได้ไปเที่ยวเกาหลีแล้วกันแต่คุณจะพิจารณายังไงก็แล้วแต่คุณนะ แต่ผมรู้มีรางวัลไปเที่ยวเกาหลีด้วย แต่ก็ไม่ได้ให้นายอำเภอไปแล้วก็ให้ครับกรรมการหมู่บ้านไปนะครับครับท่านนั่งตามสบายครับครับท่านนั่งครับ ครับก็ฝากไว้